สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่ภรณ์จะมาเที่ยวบ้านน้องหญิงอีกทีนะคะ คลิปเมื่อวานนี้
ยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ วันนี้จะให้น้องหญิงเป็นคนรีวิว
วันนี้เอาชัดๆจ้ะ
นะคะ ค่ะตามพี่ภรณ์มาเลยนะคะ เพื่อนๆวันนี้จะให้น้องหญิงเป็นคนรีวิวเนาะให้ฮกหลงอยู่
อันนี้นะคะนี่คือนารายณ์เหลืองภพนะคะ
ให้ฮกหลงอยู่กลางๆนะคะ
อยู่ในตระกูลฮกหลงจ้า
แล้วก็เอา
ถึงจะหลงกันก็ไม่เป็นไรค่ะ
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านเดี๋ยวนะ
โอเค
ค่อยๆคอยเด้อใบของเขาหักเด้
ตอน โอเค นะน้องหญิง
จ้ะ
ในตระกูลฮกหลงนี่มีกี่ชนิดคะ
โอ้ยมีทั้งหมด9 ถึง 12 ชนิดเลยค่ะตระกูลฮกหลงนะคะ
ค่ะแต่ตอนนี้น้องหญิงมีอยู่4ต้นเนาะ
สี่
4 ต้น4ชนิดแล้วให้น้องหญิงเปรียบเทียบ
ชนิด อันนี้คือเพชรพันล้านนะคะ ก็อยู่ในตระกูลฮกหลงนะคะ
นี่เพ
อันนี้แต่เขาจะใบจะแตกต่างชัดเจนมากเลยค่ะ
ชรพันล้าน
เห็นไหมคะ อันนี้คือ
ก้านใบเขาสีอะไรน้องหญิง
สีเขียวอ่อนเลยค่ะ สีเขียวอ่อน
ไม่กระดูกใบกระดูกใบ
กระดูกใบสีเขียวอ่อนชัดเจนเลยค่ะเห็นไหมคะ
เนี่ย อันข้างล่างค่ะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกก้านใบนะน้องหญิง
จ้ะ
ก้านใบจะสีขาว
จ้ะ
ค่ะนี่คือเพชรพันล้านนะคะเพื่อนๆค่ะก้านใบจะสีขาว
อันนี้กำลังแตกหลอดใหม่
แล้วกระดูกใบเนี่ย
นี่เห็นไหม
กระดูกใบก็จะสีขาวนะเพื่อนๆเพชรพันล้านนะคะ
ค่ะ อยู่ในตระกูลฮกหลง
ที่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ
แล้วอันนี้คือเพชรพันล้านนะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
แล้วที่ถัดมา
ต่อมานะคะ นารายณ์เรืองภพค่ะ
ค่ะกระดูกใบเขาสีอะไรน้องหญิง
นี่ค่ะ กระดูกใบสีเขียวเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ค่ะกระดูกใบสีเขียว
สีเขียว จะอยู่ในตระกูลเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าบางคนไม่รู้ก็คือเขาจะเหมา
ก้านใบเขาจะสีอะไร
สีออก สีน้ำตาล
อันนี้คือก้านใบของนารายณ์
เรืองภพ
เรืองภพนะคะเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ ทีนี้มาดูตัวแม่
เมื่อมาดูเปรียบเทียบ
ดูตัวแม่คือฮกหลงเลยค่ะนี่แหละค่ะนี่คือตัวฮกหลงเลยค่ะ
นี่คือตัวฮกหลงค่ะ
นี่แหละค่ะฮกหลงของเขาจะเป็นใบสีชมพูหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตที่ใบด้วยนะคะว่าเนี่ยค่ะ ลายเขาจะชัดเจน นารายณ์เรืองภพลายเส้นจะไม่ชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ แต่ฮกหลงนี่คือเขาจะชัดเจนเลยคุณนายฮกหลงนะคะ ชัดเจนมากเลยค่ะ
เส้นกระดูกใบสีอะไรน้องหญิง
สีขาวค่ะ
ค่ะปลายใบเขาเป็นยังไงคะ
ปลายใบเขาจะออกมีทั้งกลมมีทั้งยาวนะคะ แต่ส่วนมากฮกหลงนี่จะของแท้เลยคือจะยาวเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ
ปลายแหลม
ปลายแหลมๆค่ะ
ปลายแหลมๆค่ะ
เห็นไหมคะนี่ลักษณะนี้เลยค่ะ
แต่ถ้า
อันนี้คือกัดสีเต็มที่แล้วค่ะ นี่
กัดสีเต็มที่แล้วคือ
เต็มที่แล้วคือนี่คือฮกหลงเลยจ้ะ
ฮกหลงก้อนนี้น้องหญิงขายเท่าไหร่เนี่ย
1,900ค่ะ
แล้วต่อมาคือ
ต่อมาคือศรีเบญจรงค์ค่ะ
เนี่ย
นี่ค่ะ ศรีเบญจรงค์นะคะ
แตกต่างกับฮกหลงแบบไหนน้องหญิง
ตรงก้านใบตรงใบนี้ของเขาเต็มที่จะได้แค่นี้ จะเป็นเส้นชัดเจนแบบนี้นะคะ นี่คือเต็มที่ของเขาแล้วนะคะ
คือ กระดูกใบของศรีเบญจรงค์จะเป็นสีเขียวนะเพื่อนๆ
สีเขียวสีเขียวออกดำไปเลยนะคะเนาะ
อ่ะ ค่ะนี่
ค่ะ นี่ค่ะ
คือเส้นกระดูกใบนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะน้องหญิงชี้อ่ะ
แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะสีเขียวเยอะมากกว่าฮกหลงนะคะ แล้วฮกหลงนะคะ จะสีชมพูหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ
เส้นกระดูกใบฮกหลงจะสีขาวนะเพื่อนๆค่ะ
ใช่เห็นไหมคะ
จะ
นี่
สีขาว
อันนี้ขอบใบจะสีมีสีเขียวเยอะกว่าสีชมพูนะคะ นี่คือศรีเบญจรงค์ค่ะ
ค่ะ สีเบญจรงค์กระดูกใบก็จะสีเขียวเนาะ
นี่ค่ะ ค่ะ
ก้านใบสี
ก้านใบนี้จะคล้ายๆฮกหลงเพราะว่าตระกูลเดียวกัน
ไม่เขาจะดำกว่าฮกหลงนะน้องหญิงค่ะ
อ๋อค่ะใช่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 นะคะ
ก้านใบจะดำกว่าฮกหลงฮกหลงก็จะออกแดงๆนะคะก้านใบเนี่ยนี่คือก้านใบฮกหลง นี่คือก้านใบศรีเบญจรงค์นะคะเพื่อนๆค่ะ
แต่คนไทยเราก็จะเหมารวมเป็นฮกหลงเลยนะคะเขาไม่ใช่ฮกหลงนะคะ
ไม่เขาก็จะแยกตัวเขาอยู่
ใช่
มันก็สวยต่างกัน
ใช่ถูกต้องอันนี้จะใบใหญ่ใบใหญ่กว้างกลมอ้วนนะคะ
คือสี ค่ะ คือศรีเบญจรงค์นี่จะใบใหญ่ใช่ใบใหญ่กว้าง
ใช่ถูกต้องใบใหญ่แล้วก็สีเขียวเยอะกว่าสีชมพูค่ะ
ค่ะ
นี่คือศรีเบญจรงค์ค่ะ
แล้วฮกหลงก็จะสีชมพูเยอะ
สีชมพูเด่นเลยค่ะสีชมพูเด่นเลยนี่คือตระกูลของฮกหลงค่ะ
นี่ก็
นารายณ์เรืองภพค่ะ
นารายณ์เรืองภพนะคะเพื่อนๆค่ะ
จ้ะ อันนี้เพชรพันล้าน
นารายณ์เรืองภพก็จะคล้ายๆเพชรพันล้านแต่นารายณ์เรืองภพก้านใบจะออกดำๆเนาะ
จ้ะ
ออกแดงๆดำๆ
แต่
แต่เพชรพันล้านจะก้านใบสีขาวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ถูกต้อง
นี่คือเพชรพันล้านจะก้านใบสีขาว
จ้ะจ้ะ
และอีกตัวหนึ่งอยากให้น้องหญิงเปรียบเทียบคือเพื่อนๆก็จะหลงมากหลงบ่อย คือกวนอิมกับสหัสเดชะนะคะเพื่อนๆค่ะน้องหญิง
คือ มาดูค่ะเพื่อนๆค่ะ
มาน้องหญิงมาทางนี้มารีวิวทางนี้
ค่ะนี่นะคะ มาดูสหัสเดชะก่อนนะคะสหัสเดชะนี้นะคะลักษณะใบของเขานะคะตรงนี้จะเรียวยาวกว้างอ้วนนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีชมพูนิดนึง
เขาเรียกอะไรเรียกสะดือ
เรียกสะดือค่ะตรงนี้นะคะเห็นไหม
ก้านใบสีอะไรคะ
ก้านใบสี
ไม่ดูกระดูกใบก่อนลืม
ขาว
กระดูกใบจะออกเขียวๆใช่ไหม
กระดูกใบ ใช่ค่ะใช่ค่ะกระดูกใบจะเหมือนกับ กวนอิมค่ะแต่ว่า
กวน
คือกวนอิมจะ
อิมจะสีขาว
ใช่กวนอิมจะสีขาวยาวเลยค่ะ
ให้น้องหญิง รีวิวสหัสเดชะให้ชัดๆก่อนว่าความแตกต่างจากกับกวนอิมน่ะจะตัวไหน
คือตรงนี้ชัดๆเลยนะคะคือตรงที่ตรงนี้ใช่
เขาจะมีอกสี
อกนี้จะยกขึ้นมานะคะแต่กวนอิมไม่ยกนะคะกวนอิมจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
ไม่ใช่สหัสเดชะอกจะลึกอกจะลึก
นี่ตรงนี้ ใช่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 
ใช่อกจะลึก
ค่ะ
กวนอิมอกจะนูนก็เขาเป็นผู้หญิงไง
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
<laughs> เนี่ยกวนอิมนะคะอกจะต่างกันอกตรงนี้จะเอาไปชี้สิน้องหญิง
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ไม่ยกนะคะตรงนี้
ค่ะค่ะ จะนูนขึ้นมานะคะแต่ถ้าสหัสเดชะจะเว้าลงไป
นูนขึ้นมาอันนี้ ถูกต้องเบ้าสวยงามอร่ามตามากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วกวนอิมเขาจะอรชรอ่อนแอนก็เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเนี่ยเขา
ค่ะ นี่ค่ะ
ใบเขาจะพลิ้ว
ขายจนหมดแล้วค่ะเหลือต้นเดียวแล้ว
ใบเขาก็จะพลิ้วอรชรอ่อนแอนค่ะเนี่ย
แม่
ถ้าสหัสเดชานี้คือเขาจะแบบรูปทรงแข็งแรงเนาะใช่ไหมน้องหญิง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อะไรพักไว้ก่อนนะ และอีกตัวนะคะเพื่อนๆค่ะอยากให้น้องหญิงเปรียบเทียบพญาราชพฤกษ์กับหลวงราชเสน่หาเนาะ
ค่ะ
ในต้นใหญ่หลวงราชเสน่หาของน้องหญิงนี่ไงนี่ไง
ของน้องหญิง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ค่ะนี่แหละค่ะเลยค่ะ
คล้ายคลึง
แต่อันนี้เขายังไม่แดงแป๊ดนะคะแต่ถ้าแดงแป๊ดแล้วก็แป๊ดยิ่งกว่านี้อีกค่ะ
โอเค ยังไม่โตนะ คะ นี่คือหลวงราชเสน่หานะคะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะอันนี้คือ พญาราชพฤกษ์นะคะ
พญาราชพฤกษ์
นี่ต้นแม่เขาเลยค่ะนี่ได้ต้นแม่เขามา ต้นแม่นี่30,000เลยค่ะต้นแม่นะคะ <laughs> อันนี้ต้นลูกก็มีค่ะ ต้นลูกนะคะ สวยไหมคะ
ต้นลูกน้องหญิงขายเท่าไหร่นะ
1,200 ค่ะ
1,200 ใครสนใจนะคะ
ค่ะ
ทักพี่ภรเนาะค่ะ
ค่ะทักพี่ภรณ์ได้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วมี
แล้วก็
ตัวอะไรบ้าง
ตัวนี้อันนี้จองแล้วเนาะนี้จองแล้ว
อันนี้จองแล้วหลวงราชเสน่ห์
อันนี้รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้านะคะอันนี้รวยล้นฟ้าของไทยนะคะ
เลยนะฟ้าอ่ะ
ไม่ใช่ของจีนนะคะ ของไทยแท้เลยค่ะ เหลือต้นเดียวนะคะ มี10ต้นได้มา10ต้นนะคะ เหลือต้นเดียวโคโลแล้วค่ะ
อันนี้อะไรน้องหญิง
นะคะ ไก่แก้วตัวงามค่ะ
ไก่แก้วอ๋อมีไก่แก้วเฉยๆด้วยไก่แก้วตัวงามด้วยใช่ไหม
ไก่แก้วตัวงามค่ะ เขาชื่อไก่ตัวงาม
อัน
ถ้าเรียกง่ายๆก็คือไก่
นี้ราชพฤกษ์ต้นเล็กใช่ไหม
อันนี้แยกจากต้นนี้ค่ะแยกจากต้นนี้
อ๋อใช่ใช่ต้นเท่านี้เท่าไหร่ในราคาน้องหญิง
ต้นเท่านี้ก็ประมาณ6,000นะคะต้นนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะต้นนี้6,000นะคะ เพราะว่าต้นแม่เขาก็30,000อันนี้คือแยกออกจากต้นแม่เขานะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ
นู่นพระยาเกษตรศาสตร์ที่เขาว่ามันคล้ายนางไหม
พระยาเกษตรศรีสงครามค่ะ
อ๋อลืม
เรียกยากหน่อยนะคะ เพราะว่าชื่อเขาจะยาวหน่อยนะคะ คอยด้วยคอย
ค่อยๆซุบตกเลย <laughs> อ่ะเพื่อนๆขยับมา ฮองเฮาไซแม่มีหัวใหญ่ไหมน้องหญิง
ฮองเฮาที่ไหนล่ะ <laughs> อันนั้น
อะไร อะไร
<laughs> ไปนาคราช <laughs> นาคราชค่ะพระนาคราชหัวใหญ่ หัวบิ๊กเบิ้มเลยค่ะชมค่ะ ชมหัวนะคะ นี่คือลักษณะหัวของเขานะคะ พญานาคราชค่ะ ลักษณะใบเห็นไหมคะ
ไม่ใช่ <laughs> ขนาดหัว
ขนาดหัวขนาดนี้ค่ะ นี่ขนาดหัวใหญ่มากเลยค่ะ
เท่าที่วงกลมไว้แล้วใช่ไหม่
ใช วงกลมข้างนอกนะคะ ไม่ใช่วงกลมข้างในข้างนอกค่ะ ใหญ่มากบิ๊กเบิ้มเลยค่ะ
อ่ะดูใบชัดๆกัน
ค่ะ ดูใบชัดๆเลยค่ะนี่คือ
พญานาคราชนะคะเพื่อนๆโอ้ยพี่ภรณ์ก็อดหัวเราะไม่ได้นะคะยิ้มกับน้องหญิง
พญานาคราชนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ <laughs> เพราะว่าพญานาคราชเนี่ยเขาจะเหมือนกับฮองเฮาหรือว่ากวนอูมากเลยค่ะแต่ไม่ใช่นะคะอันนี้คือ
แต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ ต้นโตเขาจะใหญ่กว่า
ใหญ่มากเลยค่ะ ต้นโตก็มีค่ะ ต้นโตของเขา
ต้นนี้ 2,000 แต่เขามีหัวใหญ่นะเพื่อนๆค่ะ
2,200 ค่ะ
2,200 ด้วยใช่ไหม
ค่ะอันนี้ 2,200 หัว
แต่เขาจะมีหัวใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆ
เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ เอาไปผ่านี่ได้เป็นร้อยต้นเลยค่ะเอาไปผ่านะคะ
มันจะต่างกับฮองเฮาตรงอกนี่ใช่ไหมน้องหญิงค่ะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เขาจะเว้าลึกแล้วก็จะมีสีเขียวๆตรงร่องอกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปลายเขาและใบเขาจะหนากว่าเส้นใบก็จะนวลกว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วย
เอา น้องหญิงเอาฮองเฮามาเปรียบเทียบได้ไหมสักต้นค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะฮองเฮานะคะฮองเฮาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
เนี่ย
นี่คือฮองเฮานะคะฮองเฮาจะเป็นลักษณะเหมือนกวนอู แต่ไม่ใช่กวนอู คือฮองเฮาค่ะ
นี่ฮองเฮานะคะเพื่อนๆ
ค่ะ นี่ค่ะฮองเฮาค่ะฮองเฮา นี่ เห็นไหม นี่ ลักษณะของฮองเฮา นี่
ฮองเฮานี้ 1,500 นะเพื่อนๆค่ะ ฮองเฮานี้5นะคะเพื่อนๆค่ะแต่พญานาคราชนี้2,200นะคะเพื่อนๆความแตกต่างก็จะมีจริงๆค่ะเส้นใบ
ใช่
กระดูกใบก็จะหนาแข็งแดงสีแดงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ร่องอกก็จะมีสีเขียวๆ แต่ถ้าฮองเฮาก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆ ใบฮองเฮาก็จะเล็กกว่าพญานาคราชเนาะ
ใช่
ใช่ไหม เนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครสนใจทักพี่ภรได้เลยนะคะ
ทักพี่ภรเลยค่ะ
คือมารีวิวรอบสองเพื่อนๆบอกว่าไม่ชัดเจนเท่าไหร่ โอเคนะคะนี่คือฮองเฮา ฮองเฮากับนาคราช ตัวนี้ก็ฮองเฮาใช่ไหม
ตัวนี้นาคราชค่ะ
ตัวนี้ก็นาคราชเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
<laughs> อันนี้ลายเส้นชัดเจนเลยค่ะ
ต้นนี้ทำไม1,500เขาหัวไม่ใหญ่ใช่ไหม
อัน นี้ค่ะหัวแค่นี้ค่ะอันนี้หัวแค่นี้นะคะหัวแค่นี้ราคาจะแตกต่างค่ะ
อ๋ออัน นี้หัวเล็กนะเพื่อนๆแต่ต้นนั้นค่ะต้นนั้นหัวใหญ่แต่ต้นนี้สี่ใบ
ค่ะ ขนนะหัวใหญ่ 4 ใบค่ะ
อันนั้นใบที่สามกำลังขึ้นนะคะต้นนั้นหลอดที่สามกำลังขึ้นนะคะ
ค่ะหลอดที่3กำลังขึ้น
ต้นนี้หลอดที่สามกำลังขึ้น
แล้วก็หัวใหญ่แยกจากกอแม่แยกทั้ง2ต้นเลยค่ะ
หัวใหญ่ หัวใหญ่เท่านี้นะคะ
อุ้ย
ไม่ใช่ต้นหัวผ่านะคะเพื่อนๆเป็นต้นที่แยกออกจาก
ค่อยๆค่อยๆต้นเอาออกจากต้นแม่เลยค่ะ
แยกจากกอ
คือเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะไซส์แม่พันธุ์พูดง่าย
ค่ะเป็นไซส์แม่พันธุ์เนาะ
ๆค่ะ
ค่ะแล้วมีต้นไหนอีกรีวิวน้องหญิงอันนี้เขาเรียกอะไร
พญาพันวังค่ะ
นี่คือพระยาพันวังมีต้นเล็กไหมน้องหญิง
ต้นเล็กหมดแล้วค่ะเหลือแต่ต้นแม่นะคะ
ต้นนี้น้องหญิงขายไหมเนี่ย
ขายค่ะ
เท่าไหร่คะ
5,500ค่ะ
อ๋อต้นนี้ไซส์แม่5,500นะคะเพื่อนๆพญาพันวัง
ค่ะสายขายไซส์แม่ด้วยนะคะ5,500เลยค่ะพญาพันวังนะคะ
มีหัวไหม
หัวใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยน้องหญิง
ประมาณเท่านิ้วโป้งเลยค่ะอันนี้พระพันวษาค่ะพระพันวษาแดงค่ะ
พระพันวสัน 1,800ใช่ไหมคะ
ค่ะ1,800ค่ะ
มีสองต้น
ค่ะมี2ต้นค่ะ
ต้นนี้กำลัง
จากการผ่าชิ้นหัวนะคะไม่ใช่ตัวเขาเองนะคะผ่าชิ้นหัวค่ะ
จะขึ้นหลอดนะเพื่อนๆ
ค่ะ ทั้งสองเลยค่ะ
ต้นนี้กำลังจะขึ้นหลอด
อ๋ออันนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
1,800นะคะเพื่อนๆราคาสูสีกับ พระนคร
พระนครและนางไหม
ค่ะนี่คือ พระพันวษานะคะเพื่อนๆไม่ใช่นางไหมนะเพื่อนๆค่ะ
พระพันวษาสายเขียวค่ะ ค่ะใบของเขาจะแวววาวหน่อยนะคะนี่เห็นไหมคะ
นี่คือ พระพันวษา
แวววาว นี่ มี 3ใบ
ต้นนี้ 2,000นะคะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
ต้นนี้ 2,000 3ใบมีหัวไหมน้องหญิง
2,000ค่ะ 3 ใบค่ะ มีหัวค่ะ มีหัวขนาดนี้ค่ะนี่ดูตรงนี้ค่ะลักษณะหัวนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้ก็คงจะเนี่ยนะขนาดนี้เลยมีหัวเรียบร้อยค่ะ
โอเคนะคะ
ต้นไม้ของน้องหญิงทุกต้นมีหัวทุกต้นค่ะ
ก็
ขายเน้นขายแม่พันธุ์อย่างเดียวเลยค่ะ
ใครยังไม่ชัดเจนเนาะวันนี้พี่ภรพามาทบทวนอีกทีน้องหญิงมีอะไรที่จะแนะนำอีกไหมไปดูในตู้เอาไปดูในตู้อีก
อ่าฮะ ก็
ไปดูในตู้ไอ้พญาอะไรนะหนุมานเนาะ เนี่ยน้องหญิงมีแต่ไซส์แม่นะคะเพื่อนๆ
ค่ะไซส์แม่หมดเลยค่ะไม่
แล้วก็ยังสนใจ
มีชิ้นผ่าหัวนะคะไซส์แม่
ต้นสูงเนี่ยอะไรน้องหญิง
ต้นสูงๆนี้เป็นคิดว่าเป็น นาคราชหรือฮองเฮานะคะแต่ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเขายังใบไม่เต็มที่นะคะ
น้องหญิงแยกจากต้นใหญ่ต้นนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแยกออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ได้ต้นเล็กเยอะเนาะ
ก็นิดนึงค่ะ <laughs> จ้ะ
นั่นไงก็ได้ต้นเล็กเยอะอยู่ นี่นะคะเพื่อนๆพญานาคราชต้นนี้เท่าไหร่น้องหญิง
ต้นนี้นะคะต้นนี้ ไม่ได้เขียนหัวไว้ก็เลยยังบอกไม่ได้นะคะต้นนี้
ก็ยังงงๆอยู่
ยังงงๆอยู่ต้องดูใหม่อีกแต่ว่าตอนนี้คือ
ต้องไปดูหัวเขาก่อน
อันนี้มีหญ้าขึ้นแล้วนะคะคิดว่าคงหัวใหญ่แล้ว
ถ้ามันสูงเนี่ยมันจะขนส่งยากเนี่ยต้นนี้ก็ขนส่งยากเนี่ยถ้าสูง
ใช่ ก็ถึงไม่อยากจะนำเสนอเพราะว่าขนส่งยากมากเลย
ขนส่งอ่อนๆด้วยเนี่ยยากค่ะ
ใช่ ค่ะ นี่ค่ะเขาขึ้นมาแบบเดี่ยวๆเลยหนึ่งใบเลยนะคะ
เออ
นี่ค่ะ
ไอ้นั้นน่ะ
ไหนคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ
อะไรนะเจ้ากรุงเดนมาร์ก ไกเซอร์
ค่ะ
เท่าไหร่นะน้องหญิง
อันเล็กๆนะคะมันมีหลายขนาดค่ะมี150มี220มี300มีหมดค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรนี่น้องหญิงนกกระทาเหรอ
ไหนคะ นกกระทาค่ะนกกระทาก็มีเหนาก็มีนะคะ
เออน่ารักนะ ไม่นำเสนอมันถูกไป
<laughs>
เนี่ยโอ้สหัสเดชะน้องหญิงเยอะเลย
ค่ะเยอะเลยค่ะ สนใจถามพี่ภรณ์ได้เลยนะคะ ค่ะสีเบญจรงค์
โอ้สีเบญจรงค์เยอะอยู่ตัวนี่
ค่ะสีเบญจรงค์เยอะอยู่ค่ะ สีเบญจรงค์อย่างเดียวเลยค่ะ
มีหัวไหมนี่
เอ้ามีสิคะ มันจะไม่มีหรอคะ
ต้นนี้เท่าไหร่นี่สีเบญจรงค์
เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ มีหัวค่ะเห็นไหมคะมีหัวขนาดนี้เลยค่ะ
เนี่ยต้นนี้มีหัวเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ อันนี้นะคะอันนี้700ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นี่นะคะมันคือมันจะเป็นไซส์เล็กกว่าที่อยู่ทางนู้นเนาะ
ค่ะใส่เล็กแล้วแต่ขนาดหัวขายหัวอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ไหม สวยดูหลอด ดูหลอดเขาเพื่อนๆค่ะ
ค่ะหลอดไหมแทงหลอดไหมเลยค่ะ
นี่คือสีเบญจรงค์
ได้ฝนได้แดดได้หมอกนะคะตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเขาจะเริ่มลงหัวแล้วนะคะ
เล็กๆนี่คือฮกหลงใช่ไหม
ค่ะอันไหนคะ อันนี้ฮกหลงค่ะนี่สองต้นนี้ฮกหลง
ก็ฮกหลงมีหัว
ค่ะฮกหลงในสามต้นนี้ฮกหลง
ฮกหลงมีหัวนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้นะคะอันนี้มีหัวบิ๊กเบิ้มเลยค่ะ อันนี้นะคะ700ค่ะนี่ขายหัวอย่างเดียวนะคะ
อ๋อมี ค่ะโอเค
เห็นไหมคะนี่
เดี๋ยวภาพไม่เห็นหัว
ภาพไม่เห็นหัวเอาหัวค่ะ
โอเค
นี่หัวขนาดนี้เลยค่ะ
โอเคนะคะ
จ้าห
โอเคั
วใหญ่มากแยกจากต้นแม่นะคะ
มีหัวใหญ่ทุกต้นเลยนี่ที่ตั้งอยู่นี่
ค่ะยัวไฮค่ะหัวใหญ่บึ้กบึ้มเลย
ฮกหลงนะเพื่อนๆนะฮกหลงนะ
หัวใหญ่จนไม่อยากจะอธิบายยังไงนี่ใบเขานะคะสวยมากเลยค่ะ
ฮกหลงมีหัว700นะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ 700 ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวไปดูในตู้มันมีอะไรที่ยังออกไปไม่หมด อ๋อเนี่ยไอ้หนุมานตรงนี้ตัดหัวไปแล้วแต่น้องหญิงจะขายอยู่นะเพื่อนๆค่ะ
อ่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ 2,500ค่ะขายใบนะคะ2,500ค่ะ
ถ้าใครสนใจ เขาเรียกจอมค่ะ 2,500
ค่ะเรียกจอมค่ะ
เหลือหัวไว้หน่อยไหมล่ะน้องหญิง
ค่าเหลือหัวครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
เนี่ย
อันนี้จอมทัพค่ะ2,000ค่ะ
จำทับนี้ 2,000มีหัวไหมคะ
หั วครึ่งหนึ่งค่ะ ตัดหัวออกครึ่งหนึ่งนี่ค่ะเน้นขายจอมค่ะ
โอเคนะคะเนี่ย อันนี้จอม 2,000
ค่ะอันนี้ 2,000อันนี้2,000อันนี้2,500 ค่ะ
อันนี้ 2,500คือตัดหัวแล้วนะคะน้องหญิงไม่โกหกนะ
ตัดหัวแล้วค่ะ ค่ะ
น้องหญิงไม่กูอันนี้อะไรนี่น้องหญิง
อันนี้เขายังไม่แข็งแรงอย่าจับดีกว่าอันนี้
อะไร
อันฮองเฮาค่ะ
ทำไมมันรูปรูปสูบรูปสูบเลย
ซุบรูปลงแต่ว่ามีหัวนะคะอย่าไปดูถูกเขานะคะ
อันนั้นอะไรกัดสีละ
จัดสีแล้วอันนั้นจองแล้วค่ะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อของคนนั้นเหรอ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะมาเอา
ก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าเขาเดี๋ยวเขายังไม่กลับชลบุรีเลยค่ะ
อ๋อเขาจะกลับบ้าน
ค่ะ อันนี้ปีกกินนารีนะคะปีกกินนารีก็มีนะคะเห็นไหมคะ
อ๋อไหนที่น้องหญิงว่าจะเอาดาบฟ้าฟื้นไหนนี่เหรอ
ยังอ่อนแออยู่ค่ะยัง ดาบฟ้าฟื้นอันนี้ค่ะอันนี้
อ๋อทำไมมันไม่ดำ
นี่ค่ะ เพราะว่ายังไม่โตเต็มที่ไงคะ
แต่ก็ลักษณะก็ใช่อยู่นะคะเพื่อนๆดาบฟ้าฟื้นสงสัยโอ้มันนะโอเค
ค่ะดาบฟ้าฟื้นค่ะ ค่ะ
แต่ที่พี่ภรณ์เห็นเขาจะใบแดงขึ้นเต็มหมดเลยนะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่แดงค่ะยังไม่แป๊ดเลยค่ะยังไม่นั่นเลย
ดาบฟ้าฟื้น อันนั้นหัวอะไรน้องหญิงเยอะเลย
ไหนคะอันนี้หัวปาเตะค่ะ
อ๋อหัวปะเตะโอเคนะคะ
ปาเตะค่ะแล้ว ค่ะ
น้องหญิงหัวบบเริ่มทึมใครสนใจนะเพื่อนๆค่ะทักพี่ภรณ์ก็ได้
พระนครก็มีนะคะพระนครนะคะ
อ่ะไปดูกวนอูต้นใหญ่สักหน่อยนะน้องหญิงอันนี้อะไรน้องหญิง
นาคราชค่ะ
อ๋อนาคราชโอ้แบ่งได้เยอะมากเลย
ค่ะ
แบ่งจากต้นนั้นใช่ไหม
อ๋ออันนี้ซื้อมาต้นต่างหากค่ะอันนั้นไม่คนละต้นค่ะ
อ๋อเหรอ
คนละแม่
ในบ้านน้องหญิงจะร่มรื่นมากเลยนะเพื่อนๆ
คนละกอ
บ้านน้องหญิงจะร่มรื่นมากเลยมีรังนกด้วย
<laughs> รังนก
อ๋อ เอาน้องเหมียว
ค่ะ
รีวิว
รีวิวค่ะ
รีวิวอีกรอบ
นี่ค่ะ ดูดีๆ
ใครสนใจนะคะ
ดูดีๆนี่คล้ายๆพลักเลยนะคะเพราะว่าเขาจะห่อใบมากเลยนะคะเพราะว่าเป็น บอนที่เก่าแก่มากๆเลยค่ะกอนี้นะคะอายุของหัวอายุของกระถาง15ปีค่ะ15ปีอัพแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะคือแล้วก็มีเกสรขึ้นมาแล้วนะคะ
กวนอู
สี่เกสรแต่ว่า คุณหญิงทำไม่เป็นมันก็เลยหักลงมาเน่าอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าทำผสมไม่เป็นนะคะนี่ค่ะลักษณะของเขาผสมแล้ว3 ครั้ง4 ครั้งไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าไม่มีฝีมือนะคะอือฮึ
นาคราชนี่ใหญ่มากเลยเพื่อนๆเขากำลังแทงออกมา
นาคราชนี่ค่ะ12,000ค่ะนาคราชนะคะราคาขาย12,000เลยค่ะ
ใบใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ ถ้ามารับเองได้จะดีมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะใบใหญ่มากค่ะ
ใบใหญ่มากเลย ขนส่งต้องเหมาถ้าขนส่งนะ
ใช่
ตะกร้าไปรษณีย์เขาเอาเท่าไหร่1,600นะ
ค่ะใช่ค่ะ1,600 เลยค่ะ
1,600 เฉพาะค่าขนส่ง
ใช่อือฮึ
ที่ภรณ์เคยส่ง
ค่ะ อันนี้ จะตีเป็นฮองเฮาและกวนอูนะคะอยู่ในกอเดียวกันนะคะไม่ใช่ตีหรอกค่ะใช่เลยค่ะนี่คือกวนอูนะคะนี่ลักษณะของกวนอูนี่กวนอูนะคะอันนี้ฮองเฮาเนี่ย แต่ว่าใบเขาจะห่อสวยมากเพราะว่าอายุเขาเยอะแล้วนะคะนี่กระถางนี้ค่ะ32,000ค่ะสนใจหาพี่ภรณ์ได้เลยนะคะสนใจนะคะกอเขาจะแน่นเอียดเลยค่ะกอแน่นเอียดเลยประมาณ40ต้นเลยค่ะเห็นไหมคะลักษณะของกอนะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะชัดเจนนะคะหน่อเยอะมากเลยค่ะ
หน่อเยอะ หัวงัดกระถางหัวอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรกระถางเลยค่ะ
ไม่หัวเต็มกระถาง
หัวเต็มกระถางเลยค่ะ
หัวล้นเลยแหละเนาะ
จ้า เนี่ยหัวล้นเลยค่ะ
หัวล้นกระถางเลยแหละเพราะว่ามันล้มลุก3
จ้า
รอบแล้วหัวมันจะฝ่อไหมน้องหญิง
ค่ะ หัวไม่ฝ่อค่ะหัวไม่ฝ่อแน่นอนค่ะ
เพราะว่ากวนอูนี่เขารักษาหัวเขาดีได้เนาะหัวแก่
ใช่ ใช่ หัวแก่ยิ่งแก่ยิ่งเหลือง
นะคะเพื่อนๆเบิ่งค่ะ
หุยหุยเลยจ้ะ <laughs>
หัวแก่ยิ่งเหลืองยิ่งหุยหุย
อือฮึ
เป็นไงเพื่อนๆคลิปนี้ เต็มที่หรือยัง ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรณ์ด้วยนะคะ จุใจไหมนะคะมาเยี่ยมบ้านน้องหญิง ถ้าใครชอบเดี๋ยวรอบหน้ามาอีกนะไหม
ได้ค่ะรอบหน้ามาอีกได้ค่ะ
ได้เนาะยินดีต้อนรับไหม
ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเอาน้องหญิงฝากอะไรหน่อย
ฝาก
พูดอะไรถึง FC หน่อยสิ
<laughs> อย่าลืมนะคะชมคลิป3 นาทีขึ้นไปนะคะ3 นาทีก่อนมิ้นนะคะค่ะขอบคุณค่ะ